สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 22 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะที่ผมจะ ปิดนะเรื่องซีรีส์ของการ เทปูนนะ self leveling เนี่ย self skim นะ self leveling self skim นี่แหละนะ เนี่ย นะครับจะปรับ ผิว พื้นนะที่วิธีการที่ประหยัดนะยังไงนะครับเดี๋ยวดูนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะเรื่องการใช้ไอ้2ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะปิดละก็คือว่า จะเห็นว่าห้องนี้เห็นไหมครับห้องนี้กว้างนะกว้างก็สัก10 คูณ 20นะ10 คูณ 20ก็ตก200ตารางเมตรนะห้องนี้ เนี่ยนะครับห้องนี้200ตารางเมตร ดูนะครับ จริงๆเราได้ เทคอนก็เรียกตรงเนี้ยมันเป็น พื้น สำเร็จรูปวางไว้ข้างล่างแล้วก็ปู top เทท็อปปิ้งไป นะเทท็อปปิ้งไป1ครั้งละ แต่ว่าเทท็อปปิ้งเนี่ยมันก็ พื้นเนี่ยพื้นนะ5เซนเทท็อปปิ้ง5เซนเป็น10แล้วอันนี้ประมาณ3-5นะก็เป็น15ละนะ15หนาทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าเวลาเขาก็เอาปูนปรับระดับนี่แหละเป็นปูนทรายนะเข้าไปเทแต่ว่ามันก็เท ไอ้คนทำมันก็ทำ อย่างนี้แหละมันก็บอกว่าจับเตรียมอย่างดี นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าเราปูกระเบื้องนะครับ มันก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะทีนี้ถ้าเราปูกระเบื้องยางเนี่ย ทางผู้วัดเขาก็จะมาวัดว่ามันเป็นบ่อตรงนู้นนะต้องปรับนะก็ต้องปรับหมดนี่แหละนะรวมๆแล้วเฉพาะตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้ก็ตกประมาณ 40,000 กว่าบาทนะทั้งของทั้งแรงเนี่ย ถ้าปรับเต็มหน้านะ อ่ะผมจะบอกวิธีประหยัดสำหรับเจ้าของบ้านนะดูแล้วจะมีประโยชน์ ผมก็ใช้นี่ใช้น้ำนะเทไปเลย ฉีดแล้วมันก็จะแห้งเอง มันก็จะมากองกันอยู่จุดที่มันต่ำนะอันนี้ก็คือจุดที่ต่ำมันจะมีแค่นี้ อย่างในห้องนี้ใหญ่ๆเนี่ย มีแค่นี้ แต่ต่ำตรงนี้เยอะที่สุดนะเพราะนั้นก็ไม่ค่อยมีละนะลองดูเราก็จะใช้การอันนี้เราก็จะวงนะขีดวงไปตามรูปนี้เลยนะแล้วก็เอารู้แล้วว่าจะเทตรงนี้แต่ว่าต้องใช้น้ำยาก่อน น้ำยา bonding นะประสาน นะอันนี้ก็คือต้องบ่มก่อนนะอันนี้ก็คือการบ่มนั่นแหละนะ บ่มคอนกรีตอย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมงนะทั้งคืนก็ยังดีนะเอานี้ทาไปก่อน แต่แล้วก็ใช้ปูนในนี้นะครับ เทลงไปนะก็ไม่ถึงกับเทหรอกนะ ทีนี้เราก็ขัดหน้าอีกทีนะเพราะว่ามันไม่ค่อยไหลอย่างนี้ห้องนี้ก็ ทำเสร็จไปแล้ว นี่คนนี้ สอนให้ทำแป๊บเดียวนะทำเป็นแล้วนี่ก็ทำเองได้นะครับ อันนี้ก็คือต้องขัดนะเพราะว่ามันไม่ไหล บางจุดที่มันไม่ได้กับ3มิลเนี่ยมันแบบแค่2มิล1มิลเนี่ยมันไม่ไหลเขาขัดหน้าให้ปูนมันเข้าไป นะครับอันนี้ก็ชำนาญแล้วนะไอ้ที่ขาวนี่คือน้ำยาประสานที่มันจะลอยขึ้นมาพอปูนไปอยู่ข้างล่างตอนแรกเราทาใช่ไหมทาแล้วตอนนี้มันต่ำใช่ไหมไอ้น้ำยานี่มันจะมากองนี่แหละนะ พอเราเทปูนปุ๊บมันจะกลับมันต่ำ คือความแน่นมันต่ำกว่ามันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนปูนจะไปอยู่ข้างล่างนะก็จะเห็นมันลอยอยู่อย่างนี้แหละนะ อันนี้ก็คือเนี่ยเขาไล่ฉาบอยู่นะครับไล่เหมือนขัดมันอีกทีอ่ะแต่ห้องนี้ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะนะแต่ห้องอย่างเงี้ย ถึงแม้เยอะก็จริงแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำเลยเห็นไหมครับเห็นไหมแค่ตรงนี้ อย่างห้องเนี้ยก็ทำประมาณไม่ถึงครึ่งนะประมาณ1 ใน 3เนี่ยถ้าเอาตรงเนี้ย1 ใน 3นั้นก็จะไม่เปลืองค่าปูนค่าน้ำยา ค่าแรงนะไอ้ค่าแรงไม่เท่าไหร่นะครับไอ้ค่าปูนกับค่าน้ำยาเนี่ยมันหลายบาทนะ ไอ้ปูนลูกเนี้ยนะครับ มันก็ได้ประมาณเขาบอกประมาณ5 ตารางเมตรนะแต่จริงๆก็คงได้นะ5 ตารางเมตรก็ตกประมาณ กลมๆก็สัก600 ถึง 800แล้วแต่ไปซื้อที่ไหน อันนี้ก็ไม่ถูกนะอันนี้กระป๋องหนึ่งก็ระดับ300ขึ้นไปนะ5 ลิตร ทาได้เยอะไหมก็ประมาณห้องแล้วแต่ว่าเราทาเยอะหรือเปล่านะถ้าอย่างห้องเนี้ย เนี่ยก็กระป๋องเดียว5 ลิตร 5 ลิตรก็พอเหลือด้วยนะอย่างเงี้ย จะเห็นชัดว่าถ้าอย่างเงี้ยคุ้มค่าที่สุดเลย เห็นไหมครับมัน ไม่มีแค่ตรงนี้เองนะที่ต้องปรับระดับนะ เวลาจะปู กระเบื้องนะครับทีนี้ถ้าท่านไปให้บริษัทปูกระเบื้องหาคนมาให้ท่านเขาก็บอกว่าโอ้พี่ต้องปรับหมดเลยครับเนี่ยยังไงเพราะอะไรล่ะก็เพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะตรงไหนบ้างไม่รู้ครับมันได้หลายจุดอ่ะตอบอย่างนี้ก็ถ้าเราเชื่อแล้วโดนลักไก่เลยนะโดนลักไก่คือแปลว่าก็ต้องให้เขาทำนะทั้งแต่ว่าห้องนี้ประมาณ 4-5 หมื่น นะห้องนี้ห้องเดียวเนี่ยทั้งของทั้งแรงนะถ้าทำหมดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับใช้ปูนเท่าไหร่ล่ะนะปูนลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ800ไอ้นั่นอีกประมาณ300ก็เป็นตีซะว่า2อันนะเซต1,100นะแล้วเนี่ยใช้เท่าไหร่ ถ้าดูจากสายตาอันนี้ใช้แค่กระป๋องเดียวแกลลอนเดียวนะแต่ไอ้ปูนเนี่ยถ้าไม่ใช่ถ้าหมดเนี่ยนะ ผมคำนวณแล้วคร่าวๆจากประสบการณ์ น่าจะ5เนี่ย5แกลลอน5 5 25 25 ลิตรส่วนอันเนี้ยมันจะต้องใช้เท่าไหร่8 ถึง 10เนี่ยอันเนี้ย8 ถึง 10นะมันก็คูณไปนะ8 ถึง 10 ลูก ลูกละ ไม่สนใจมันเท่าไหร่หรอกแต่ลูกละประมาณ800 6 ถึง 800นะ เนี่ยนะครับ จะพาไปดูว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ มีทำหลายห้องอยู่นะเอาห้องนู้นดีกว่าห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็กเนี่ย อย่างห้องนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มหน้านะแต่ว่า มีแค่ตรงนั้นที่สูงเห็นไหมเพราะว่าเราใช้น้ำนะเทลงไป อย่างห้องนี้ก็ ค่อนข้างจะเต็มหน้าเหมือนกันนะแต่ก็มีตรงกลางที่มันไม่ได้นะ ตรงกลางที่นูนตรงนี้ที่นูนอย่างเงี้ยนอกนั้นเทหมดนะ แต่ไอห้องนู้นน่ะ ไม่เยอะนะโชคดีไปถ้าห้องนี้เยอะก็ ใช้ปูนใช้อะไรเยอะเหมือนกันนะครับ เทเสร็จแล้วเป็นยังไงนะก็ทำขั้นตอนสรุปนะเอาน้ำลงอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคอันนึงนะ ผม ค้นเจอเทคนิค2เทคนิคแล้ว <laughs> ในการทำนะ คลิปก่อนหน้านู้นเนี่ยสัก10กว่าคลิปนะครับก่อนหน้านี้จะมีการตีตารางนะเป็น grid line นะแล้วก็วัดดูอันนั้นก็เบื้องต้นนะเพื่อจะได้รู้ว่าเราจำเป็นต้องทำแบบไหนวิธีไหนมากน้อยแค่ไหนนี่ก็พอรู้ว่าเอ้ยมัน ไม่ได้เป็นเยอะนะ ไม่ได้เป็นเยอะ นะก็เลยมั่นใจว่าเอ้ย เราเทเป็นส่วนๆดีกว่านะแล้วก็ลองใช้น้ำ เอามาเทดูปรากฏว่าเออจริงมันเป็นแบบนั้นเลย นะครับ เทเสร็จก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็นี่ปูน เนี่ยเพิ่งสอนให้ทำเมื่อสัก 5-6 วันที่แล้วนะ2คนก็ทำกันเองได้ละ ไม่ยากไม่ยากนะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ